สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำสายพันธุ์ Dante ให้รู้จักกันนะคะ Dante เป็นแมวหิมาลายันค่ะ ได้เข้ามาตอนเดือนกว่าๆ ก็จะน่ารักน่าชังซุกซนขี้เล่นมากเลยค่ะ เราไปทำความรู้จักแมวหิมาลายันกันนะคะ แมวหิมาลายัน เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแมว Color Point เป็นแมวเปอร์เซียที่ได้รับความนิยมมากอีกชนิดหนึ่ง เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างแมวเปอร์เซียและแมวพันธุ์ไทยวิเชียรมาศ มีลักษณะรูปร่างหน้าตาและขนยาวเหมือนแมวเปอร์เซีย แต่มีแต้มแบบแมววิเชียรมาศเก้าจุด คือครอบหน้าหนึ่ง หูทั้งสองข้าง ขาสี่ข้าง หางหนึ่ง และอวัยวะเพศอีกหนึ่งค่ะ แมวหิมาลายันได้รับการพัฒนาจนมีสายพันธุ์เลือดที่นิ่ง จนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นแมวเปอร์เซียอีกสายพันธุ์หนึ่ง บางบทความเขียนว่าแมวหิมาลายันถูกผสมขึ้นครั้งแรกในแถบเทือกเขาหิมาลัย จึงได้ชื่อว่าแมวหิมาลายัน บางบทความก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ แมวพันธุ์นี้จะมีลักษณะขนที่คลุมร่างกายคล้ายละอองหิมะ มีในตาสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน หากดวงตาของแมวหิมาลายันเป็นสีอื่นจะถือว่าผิดจากมาตรฐาน ลักษณะทั่วไปของแมวหิมาลายัน มีลักษณะผิวแบบแมวไทยในอเมริกาเหนือ ลำตัวสั้นและป้อมเตี้ย แข็งแรง ขาค่อนข้างเล็ก หูสั้น จมูกสั้น แก้มนูนเต็ม ลูกในตากลม ม่านตาเปิด ลูกในตาสีน้ำเงินหรือสีฟ้าสุกใส ขนยาว บริเวณรอบเอวมีขนอ่อนนุ่ม รอบๆคอและแก้มมีขนคลุยห้อย บริเวณหางขนขึ้นหนาทึบ ที่หูจะมีขนยาวเป็นกระจุกห้อยย้อยลงมา ลักษณะทั่วไปของแมวหิมาลายันนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่พวกที่ไม่สามารถอยู่นิ่งได้ คือมันไม่ได้ขยับเขยื้อนไปมาตลอดเวลา แม้มันชอบที่จะเล่นและเป็นแมวที่ค่อนข้างจะคล่องแคล่ว แต่มันก็มีเวลาของมัน แมวหิมาลายันชอบที่จะทำอะไรที่คุณกำลังทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่คุณอ่านหนังสือหรือจัดเตียง หรือเล่นดนตรีเล่นคอม มันมักจะมีส่วนในกิจกรรมเสมอๆ แต่บางทีไม่รู้ว่ามาช่วยทำหรือช่วยยุ่งนะคะ การดูแลแมวหิมาลายัน ด้วยขนที่ยาวของแมวหิมาลายันทำให้ต้องหมั่นรักษาความสะอาดหมั่นแปรงขนให้ทุกๆวัน รวมถึงการอาบน้ำให้อาทิตย์ละครั้ง โดยส่วนใหญ่แล้วแมวหิมาลายันมักจะเคยชินกับการทำความสะอาดและอาบน้ำตั้งแต่เมื่อยังเป็นลูกแมว ดังนั้นแมวหิมาลายันก็จะยินยอมสิ่งเหล่านี้ โดยไม่อิดออดอะไรมาก หากฝึกมาตั้งแต่ยังเล็กค่ะ ส่วน Dante ตอนเล็กๆก็จะน่ารักประมาณนี้ค่ะ อยู่ไม่สุขเลย แต่บางครั้งเขาก็มีโลกส่วนตัวของเขาค่ะ คือไปนอนอะไรประมาณนี้ ไปนอนก็จะไปนอนใต้เตียงเลย ใต้โต๊ะใต้เตียงไกลๆที่เราเอื้อมไม่ถึงนะคะ อันนั้นคือโลกส่วนตัวของเขา Dante ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นแมวหิมาลายัน ที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาและมีเก้าจุด ตรงตามสายพันธุ์แมวหิมาลายันเลยค่ะ น่ารักน่าชังเชียวค่ะตัวนี้ ลองหามาเลี้ยงไว้สักตัวนะคะ แล้วคุณจะหลงรักแมวสายพันธุ์นี้มากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ